A Pop Idol on Her Own ลิซ่า blackpink ขึ้นปก ดับเบิลยู เอส เจ Magazine ฉบับมีนาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมเปิดใจสู่เส้นทางศิลปินเดี่ยว หนังสือพิมพ์ชั้นนำของอเมริกาอย่าง The Wall Street Journal ดับเบิลยู เอส เจ ได้สร้างความฮือฮาด้วยการเลือกลิซ่า ลลิษา มโนบาล ศิลปินสาวไทยระดับโลก ให้ขึ้นปกนิตยสารรายเดือน ดับเบิลยู เอส เจ Magazine ฉบับเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า พร้อมพาดหัวที่ทรงพลังว่า A Pop Idol on Her Own ดารายอดนิยมที่เติบโตบนเส้นทางของตัวเอง สกู๊ปพิเศษนี้มีชื่อว่า The Reinvention of Lisa การเปลี่ยนแปลงตนเองครั้งใหม่ของลิซ่า ซึ่งเล่าถึงการก้าวครั้งสำคัญของสาวไทยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่กำลังจะพิสูจน์ตนเองในฐานะนักแสดงเดี่ยว หลังจากที่ประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ในฐานะหนึ่งในสี่สมาชิกของวง BLACKPINK เส้นทางจากประเทศไทยสู่ดาวจรัสแสง K-POP บทความของ ดับเบิลยู เอส เจ Magazine ย้อนรอยเส้นทางชีวิตของลิซ่าตั้งแต่เริ่มต้น จุดเริ่มต้นที่ยากลำบาก ลิซ่า ชื่อเดิมปราณปริยามโนบาล ตัดสินใจจากบ้านเกิดที่บุรีรัมย์มายังเกาหลีใต้ตั้งแต่อายุ สิบสี่ ปี หลังจากเป็นคนเดียวที่ได้รับเลือกจากการออดิชั่นของผู้สมัครนับพันคนในกรุงเทพเมื่อปี สองพันสิบ การฝึกซ้อมแสนทรมาน เธอมาถึงโซลโดยพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยแม้แต่คำเดียว ต้องใช้ชีวิตภายใต้การฝึกซ้อมที่เข้มข้นถึง สิบห้า ชั่วโมงต่อวัน นานหลายปี โดยไม่มีหลักประกันเรื่องชื่อเสียงหรืออนาคต มุมมองเชิงบวก แม้จะมองย้อนกลับไปว่าช่วงเวลาเหล่านั้นเหมือนการถูกลงโทษ แต่ลิซ่ากลับมองบวก มันคือเส้นทางหนึ่งที่เป็นตัวฉัน ฉันก็เป็นอย่างนี้แหละเมื่อตอนที่ยังเล็กๆอยู่ ก้าวสู่การเป็นศิลปินเดี่ยว ถ้าไม่ออกมาเสียแต่ตอนนี้แล้วจะไปออกตอนไหนเล่า หลังจากยืนอยู่ภายใต้สปอตไลท์ในฐานะสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกมานานนับทศวรรษ ลิซ่าเผยถึงความหวาดหวั่น แต่ก็มุ่งมั่นที่จะก้าวออกมาในฐานะศิลปินเดี่ยว ผลงานเปิดตัวทางการแสดง เธอได้เปิดตัวในฐานะนักแสดงในซีรีส์ดังของ เอช บี โอ อย่าง The White Lotus ซีซั่นสาม ซึ่งใช้บรรยากาศเกาะสมุย โดยรับบทเป็นคนงานรีสอร์ทชื่อมุก ก่อนจะปล่อยอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกกามมาใน สิบสอง วันหลังนั้น การค้นพบตัวเอง เบื้องลึกของฉันคือเด็กหญิงขี้อาย ลิซ่ากล่าวขณะให้สัมภาษณ์ที่โดริสปารีส ในวง BLACKPINK พวกเราแต่ละคนต่างมีสถานะที่มั่นคง นั่นทำให้เธอรู้สึกหวาดหวั่น แต่ก็ตัดสินใจก้าวออกมาด้วยคำถามที่ว่า แต่ถ้าไม่ออกมาเสียแต่ตอนนี้แล้วจะไปออกตอนไหนเล่า บริษัทและค่ายเพลงใหม่ ลิซ่า เริ่มต้นเป็นศิลปินเดี่ยวด้วยการเปิดบริษัทของตัวเองชื่อ Loud Co เมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสี่ และเซ็นสัญญากับ อาร์ ซี เอ Record โดยมุ่งหวังจะโชว์ความสามารถด้านการร้องเพลง ที่แฟน ๆ อาจเคยไม่เห็นมาก่อนในอัลบั้ม Alter Ego มิติชีวิตส่วนตัวและอิทธิพลระดับโลก แฟชั่นไอคอนและเพื่อนสนิท ในฐานะ Global Ambassador ของหลุยส์วิกตอง ลิซ่าใช้ชีวิตแบบแฟชั่นนิสต้าในปารีส และยังเป็นที่รู้จักในวงการแฟชั่น โดยมีเพื่อนสนิทในวงการอย่างเฮลี่ไบเบอร์ และเบลล่าฮดิด เครื่องดื่มสุดฮิต เครื่องดื่มยอดนิยมของลิซ่าที่ร้านเอริวอน ร้าน health food สุดหรู คือ Thai Inspired Iced Tea หรือชาเย็นไทย ที่เธอตั้งชื่อให้ว่า Thai Up the World ความสัมพันธ์ส่วนตัว ดับเบิลยู เอส เจ ยังได้กล่าวถึงความสัมพันธ์ที่ได้รับความสนใจอย่างมากระหว่างลิซ่า กับเฟเดริก อาร์โนทายาทคนรองสุดท้องของ แอล วี เอ็ม เอช โดยอ้างถึงภาพปาปารัสซี่ และกิจกรรมที่ทั้งคู่เคยไปร่วมกันเช่น การเยี่ยมชมวัดอรุณ และชมคอนเสิร์ตอเดล รวมวง BLACKPINK และอนาคต ลิซ่ากล่าวถึงอนาคตของ BLACKPINK โดย วาย จี Entertainment ได้ประกาศว่า วงจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า เพื่อสร้างอัลบั้มและออกทัวร์คอนเสิร์ต ซึ่งลิซ่าบอกว่าเธอ so ready และทั้ง สี่ คนกำลังพูดคุยกันถึงการกำหนดตารางการทำงานร่วมกัน